มาส่งเด็กๆกลับไปหาพ่อแม่เขานะคะมาส่งข้าสนามบินค่ะเขาจะกลับเขากลับบ้านเขาแล้ววันนี้มาชั่วโมงหนึ่งก่อนที่เขาเช็คอินไหนหันหน้ามานี้สิ We need All, done. There we go. All right. Now, are your bags going to both be checked in? Or are you going to carry that one on board and just check that one in? What are you going to do? you going to carry both of them? Do you want to? Sure? sure it's not too <c oughs> ฝากหลานไปกับเครื่องบินนะคะไปหาพ่อแม่เขา get a special tag on your bag. She didn't actually want to, um, oh, she didn't want you don't want you want to carry it with you. Is that what you want to do? Is that up to you? Is that okay? All right. Let's just make sure it's not too heavy for you. Can I make sure? Yep, it's really light. So if that's what you want to do. Okay. okay. All right. Well we'll hold on, hold on to the boarding passes. Yes. And then you can go sit down and we'll call the children out usually first. Okay. okay. Okay, uh, okay, thank, thank you. you. Thank you, girls. We you in. Oh, oh, actually, I just need to give you your band. Sorry. Give you your a a band. Minute. <laughs> so, do you keep these on here? Okay. You want to put that around? There Now that shows you're very special. huh? There we go. Oh, right. Okay, mm -hmm. you're good to go. We'll see you in a little bit. Thank you. <laughs> thank you. Thank you. <laughs> Bye. Bye. เซอร์ไพรส์มากเลยที่เจอใหมไหมคนสวยตั้งแต่เขาเก้าขวบน่ะคุณป้าเจอเขาตอนนี้ดูไหม่สิโอ้โหสูงมากเลยอตื่นเต้นจะกลับบ้านแล้วจะไปหาพ่อกับแม่เขาเลยใช่ไหมตดเบตกะฮะ Yes เออนิกาเอนิกามีเพื่อนบินแล้วสามคนเอนิกาเนี่ยเอนิการิเบคาเนี่ยอยู่ใน u t u b e เอ็นิกาอยู่ใน u t u b e สวัสด hmm? mm ีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะตอนนี้เรามารอเครื่องบินนะคะสงหลานคุองเรื่องไปหาพ่อแม่ค่ะ เราก็รอมีเวลาตอนเยอะห้าโมงห้าโมงเท่าไหร่นะห้าโมงาไห้าโมงกาแฟค่ะกับคุณตา กนมาด <so ูเครื่องท่าล oui> ีเบกากับอาซีน่าตื่นเต้นแล้วอยากกลับบ้านโุกจะได้กลับบ้านไปหาพ่อกับแม่เาไอยางเี้ยโชคดีไหนคุณยายเทิ่ทีือยู่เป่านะเอา เนี่ย yeah. ดูเขามีอะไรที่คอมีอะไรที่คอโชว์อันนี้สีไหนไหนริเบกาโชว์หน่อยซิมีอะไรเนี่ยอันนี้เขาให้ <c oughs> เขาให้นี่ริเบกา <c oughs> ค่ะมันคืออะไรคะนี่เขาให้เด็กๆใส่อันนี้ฝากไปกับเครื่องฝากกับปากหลานไปกับแอร์โฮสเตสนะคะ <c oughs> ตค่ะไปห้องน้ำค่ะบายห้องน้ำค่ะ right should we all come this way เรเบคก้าสินะเร็วเดินตามเขานะคะไปสามคนพี่น้อง I say bye bye to Granddad first honey โอเคโอเคเขาเช็คอินกันแล้วนะคะมีเด็ก3มคนขึ้นเครื่องค่ะฝากเด็ก3มคนขึ้นเครื่องเนาะร้องวันบาย <laughs> Good evening, Air New Zealand Flight 8263 to Wellington will commence boarding shortly. The New Zealand Government requires you to wear a face covering during your flight. These must be worn prior to boarding the aircraft.

แอร์โฮสเตดลงมาแล้วค่ะไปสมขึ้นเครื่องแล้วก็ลงมาแล้วนะคะ <laughs> คิดถึงหลานสาวจังเลยเขาขึ้นเครื่องกลับบ้านไปหาพ่อแม่เขาแล้วนะคะ yeah, they, they ไปแล้วนะคะ <laughs> ขึแล้วพดแล้วนะคะไปแล้วบ๊ายบาย